ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นซุปกลมกล่อมลูกชิ้นเป็นเนื้อเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ่นหอมของเนื้อผสมกับเครื่องเทศที่เราใส่ลงไป แล้วมันจะรู้สึกว่ามีความลงตัวค่ะ รักษามาตรฐานของรสชาติวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นเหมือนเดิมทำให้ลูกค้ามั่นใจเออเขามาทานแล้วเขาจะไม่ผิดหวังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อพรณภาจินตกูลนะคะ ชื่อปุ้ยค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอาเหลียงประชานิเวศสามค่ะ เริ่มแรกเป็นธุรกิจของครอบครัวจากอากง แล้วก็มารุ่นป๊าป๊าคือเหมือนกับเราเห็นการทำงานการขายของเขาเนี่ยทุกวันทุกวันจนมันแบบว่าซึมซาบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกอยากจะช่วยอยากจะเข้ามาสานต่อพัฒนา ที่เขาเขียนไว้ว่า สามสิบ ปีนี่คือเป็นตัวเลขที่เฉพาะรุ่นป๊ายังไม่รวมอากง แล้วก็ยังไม่รวมของเขา สามสิบ ปีคือตรงเนี้ยแค่อยู่ที่ประชานิเวศสามนี่ก็ ยี่สิบ ปีแล้ว สูตรที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นของป๊าป๊าเลย มีความกลมกล่อมเพราะว่าเนื้อของเราใช้ต้มมาวันหนึ่งมันเยอะ มันทำให้ได้กลิ่นหอมของเนื้อ ผสมกับเครื่องเทศที่เราใส่ลงไป แล้วมันจะรู้สึกว่ามีความลงตัวค่ะ ซุปมันจะมีมีเบสของน้ำลูกชิ้นที่เราทำเสร็จปุ๊บก็ผสมกับน้ำเนื้อที่เราเอามาต้มอย่างเงี้ยค่ะเออทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้น ต้องสั่งอันดับแรกเลยคือลูกชิ้นค่ะ เพราะว่าลูกชิ้นที่ร้านเราทำเอง เขาอยากได้แบบความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช้เนื้อล้วนๆแบบมีแป้งผสมน้อยมาก คือเป็นเนื้อเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าเป็นเนื้อตุ๋นกับเอ็นตุ๋นนะเริ่มต้มเนื้อตั้งแต่ตีสี่ตีห้าจะแบบว่านุ่ม แล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศ เอ็นตุ๋นก็จะบอกว่านิ่ม บางคนก็บอกละลายได้ในปากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นเป็นเรื่องของรสชาติก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ แล้วก็เนื้อตุ๋นลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่พยายามรักษามาตรฐานของรสชาติวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นเหมือนเดิมทำให้ลูกค้ามั่นใจ เออเขามาทานแล้วเขาจะไม่ผิดหวังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นของเราอะค่ะ เหมือนกับโลกโซเชียลอ่ะมันเข้ามาเยอะขึ้นทำให้คนรู้จักมากขึ้น ผลตอบรับจากลูกค้าก็จะเยอะขึ้นด้วย อันนี้คือต้องขอบคุณตั้งแต่ป๊าป๊าเพราะว่าเขาเป็นคนที่สะสมลูกค้ามาเพื่อให้เราด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะบอกกันปากต่อปากตั้งแต่รุ่นเขาเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ พิเศษก็คือ แปดสิบ แต่ถ้าเป็นส่วนของเกาเหลาก็จะอยู่ที่ แปดสิบ พิเศษก็จะมี ร้อย กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อละวันรวมๆนะคะ ก็เกือบร้อยโลอยู่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอาเหลียงอยู่ที่ประชานิเวศสามนะคะ ร้านเปิด เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่งที่ร้านเดือนหนึ่งจะหยุด สอง วันนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถติดตามได้ในเพจ Facebook ร้าน หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หก เจ็ด เก้า แปด สาม ค่ะ